นี่จะเป็นการออกจากบ้านในรอบ 3-4 เดือนเนี้ย
ไหนกินเองโชว์หน่อยใช้ช้อนส้อมให้ดูอีกรอบเร็ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ โอเควันนี้เราไปที่ไหนกันคะ
เราจะมาปล่อยปลากันครับผม ที่วัดบางชันนะฮะมีนบุรี ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้ว ในโอกาสนะฮะ น้องวันเกิดน้องมาวินด้วยแล้วก็เราไม่ได้ออกจากบ้านกันมานานมาก นี่จะเป็นการออกจากบ้านในรอบ 3-4 เดือนเนี้ย
3-4 เดือนเนี้ย
แต่ว่าบรรยากาศวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะ
ไป ปิดกล้องให้หน่อยค่ะ มาวินหายไปไหนมาวินหายไปไหนมาวินตายไปไหนครับผมวินกางเกงเหรอลูก ฮะ อะไร
A few moments later.
君の虜になってしまえばきっと。
เพลงช้าๆพี่ฟ้า เอาไปให้เลยไปก่อนสงสารฟ้า ดีใจไหมมาลงน้ำแล้ว
ชอบไหมครับ
ดีใจไหม ตะกี้ทำไมกลัว มันไม่กัดหรอกลูก รายงานตัวหน่อย นี่คือแมสอะไรเนี่ยแมสรุ่นไหนเนี่ยอ๋อแมสรุ่นใหม่ล่าสุดเหรอเนี่ย
แมสผู้ใหญ่เลย
ลำบึกไปก็เท่านั้นไม่
ไหน The small one yeah. จำได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอจำไม่ได้หรอ
ไหนกินเองโชว์หน่อย เร็วเร็วเดี๋ยวพี่เอวาจะได้กินด้วย ใช้ช้อนส้อมสิ ไม่ใช้ทำไมล่ะใช้ช้อนส้อมให้ดูหน่อยวายไม่ใช่อย่างนั้นผิดแล้ว ใช้ช้อนส้อมให้ดูอีกรอบเร็ว ไม่ต้องแกล้ง เอาพี่เอวามาดูพี่เอวากันบ้างนะคะข้าวปลาไม่กินนะคะจะกินแต่ทอฟฟี่นะคะเดี๋ยวให้ปลามาจัดการเลยปลามาจัดการเลย
มาจัดการเลย
กินยังวันนี้กินยังคะคนนี้
เมื่อกี้ไม่เห็นไปอยู่ตรงนั้นกัน
ปลาบอกว่าหนูกินข้าวด้วยหนูอยากกินแต่ทอฟฟี่ปลาบอกแบบนั้นปลาบอกว่าไม่ไหวแล้วเอวาปลาบอกว่าไม่ไหวแล้วเอวา
ป๋าบอกว่าไม่ไหวแล้วเอวา
เดี๋ยวฟันผุนะแปรงสีฟันเอามาไหม
แม่บอกให้
ไม่เอามาด้วยในข้าวหูข้าวเอวาน่ากินเนาะ ข้าวเอวาน่ากินนะ
A few moments later.
ชวนหมามิไปดูอะไรกันน่ะ ระวังตกนะไม่รู้ชวนหมามิไปดูอะไรก็ไม่รู้ ดีซื้อส้มโอกลับบ้านไหม
ซื้อแล้ว
จัดไปครับ โอ้โหมาดูตรงนี้เลยเหรอมาดูได้เหรอลูกเอวาลื่นช้าๆลูกโอ
ข้ามเล้ยเดินข้ามเลย
ปลาน่าจะเลี้ยงที่บ้านเนาะ ชอบกันมากเลย
มันไม่เคยเล่นเกมเชสปา
ตอนเด็กๆบ้านหมามีเลี้ยงไหม
ใช้ชุดปลา ที่เล่นแบบนี้นะคะ
ตอนเด็กๆอากง ตอนเด็กๆอากงเลี้ยงเลย
แล้วก็ ปลาตาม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 ชอบ
วินชอบตัวไหน โอ้ใหญ่มากอ่ะ
เหมือนที่เราไปปล่อยเลย
ใช่เหมือนที่เราไปปล่อย
มันไม่ดูนั่น
ทำไมเราปล่อยเสร็จแล้วมากินต่อเลยเหรอเราปล่อยเสร็จแล้วมากินต่อเลยเหรอ
เราปล่อยเสร็จแล้วมากินต่อเลยเหรอ
เห็นกล้ามไหมนั่นน่ะเห็นกล้ามเขาใหญ่
ฮะ โอ้โห เราปล่อยเขาแล้วเรามากินเขาเหรอ ปลาน่าจะเลี้ยงที่บ้านเนาะชอบกันมากเลยวาย แย่ดีปล่อยปลาเสร็จแล้วมากินปลาต่อ
ไม่แต่เราไม่ได้กินเมนูปลาเลยนะเราไม่กินเมนูปลาเลยนะวันเนี้ย
เรากินแต่ปูกับหอย
ใช่เรากินปูกับหอยครับ
<laughs>
เราไม่ได้กินต่อด้วย เอวา don't touch don't touch ค่ะ อ่า